คือแบบจอยอ่ะเขาทิ้งพี่ไปนานแล้วเขามีคนใหม่ที่ญี่ปุ่น
อืม
พี่เสียใจมากๆเลยชีวิตผมมันเศร้า
เออ
ทำไมต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ด้วยน้องยูริเปิดไมค์ได้ไหมคือพี่อยากได้ยินเสียงน้องยูริอ่ะมันจะต้องแบบน่ารักมากๆแน่เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมมัน คุ้นๆ
สวัสดีค่ะ
หากทุกคนกำลังมองหาเว็บสุ่มเพชรที่ไว้ใจได้ต้องเว็บนี้เลยนะครับผมสปินแซบนั่นเองขั้นตอนแรกนะฮะเราต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook กันก่อนเลยนะครับแล้วก่อนจะสุ่มเนี่ยเราต้องไปเติมเงินกันก่อนนะครับส่วนช่องทางเติมเงินก็มีตามนี้เลยพี่ไข่ตุ๋นจะเลือกทาง True Money Wallet กันละกันเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนี่ฮะให้เราทำการโอนเงินไปที่เบอร์ Wallet เบอร์นี้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครเติมไม่เป็นก็กดตรงที่สีแดงตรงนี้ได้เลยนะแล้วตอนนี้พี่ไข่ตุ๋นก็เติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย200 Wallet ด้วยกันพี่ไข่ตุ๋นจะเลือกสุ่มอันนี้สล็อตคูณ3นั่นเองให้เราทำการกรอก UID ให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็กดยืนยันจากนั้นก็จะมาที่หน้านี้ต้องบอกเลยว่าเล่นได้ทั้งคอมแล้วก็มือถือนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าใช้ครั้งละ10 Wallet เท่านั้น โอเค309เพชรออกแล้วนะฮะไปกันต่อครับผม 1,800 เพชรก็มาว่ะทุกคนเฮ้ยครั้งนี้ขอเยอะๆได้ปะเนี่ย เอ้ยทุกคนพี่ไข่ตุ๋นได้ 3,697 เพชรโคตรเยอะเลยนะครับผมเพชรเนี่ยก็จะเด้งเข้าตัวของเราอัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นพาไปดูตอนนี้รหัสของพี่ไข่ตุ๋นก็มีเพชรอยู่ 7,515 เพชรแล้วนะครับผมพี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ของเว็บเอาไว้ด้านล่างอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ นี่มันตัวละครใหม่ใช่หรือเปล่าผู้รอดชีวิตคนใหม่มาโลเพียงแค่เราเติมเงิน1เพชรก็รับไปเลยฟรีๆเอ้ยแบบนี้พี่จะพลาดได้ยังไงมาเดี๋ยวเราไปเติมเงินกันเลยดีกว่านะครับผมนะเอาเลยครับตอนนี้พี่ไข่ตุ๋นก็ไปเติมเงินมาเรียบร้อยแล้วนะนี่เลยเราสามารถมากดรับได้ฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครมาโลอ่ะเดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนกดปึ๊บไป
Okay.
นี่เลยตัวละครใหม่ของพี่ไข่ตุ๋นเอามาแต่งตัวเป็นพี่เสกโลโซนะครับผมเท่หรือเปล่า <laughs> พี่เสกต้องใส่หน้าไหนเนี่ย อันนี้ไม่เข้าแน่นอนนะฮะขอบตาดำเหมือนคนไม่ได้นอนเอาเป็นหน้าเขินก็แล้วกันทุกคนนี่เป็นไงพี่เสกโลโซ <laughs> เหมือนพี่เสกมากเลยนะแล้วในมือถือกีตาร์พร้อมที่จะโซโล่ตลอดนี่ <laughs> เดี๋ยวเราเอาตัวพี่เสกนะฮะไปจีบสาวกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะไปจีบสาวนะฮะพอดีว่า GM เนี่ยได้เอาปืนใหม่เข้ามาเนี่ยผมก็คือนี่เลยพาราฟอร์อันใหม่นั่นเองนะครับผมน่าจะเป็น skin ที่ดีมากเพราะว่ามันเพิ่มระยะนี่ฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองกดสุ่มกันเลยครับผม ไปเลยครั้งที่1ได้ไหมโอ้โหไม่ได้เนี่ยผมมาครั้งที่2เฮ้ยอะไรอ่ะได้ AW เดี๋ยวผมอยากได้พาราฟอร์ถาวรมาเถอะ นั่นยังไม่มาอีกโอ้โห30 ครั้งเลยนะผมทุกคนหรือว่าดวงของเรามันไม่ดีทำไมมันถึงออกยากขนาดนี้ GM ผมขอ โอ้โหได้ปืนซ้ำซะงั้นน่ะเอ้า พี่หนุ่ยเชิญมามีธุระอะไรหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว แล้วเชิญมาตอนที่เรากำลังทำคลิปด้วยนะ โลโลพี่หนุ่ยได้ยินผมปะเนี่ยฮัลโหลพี่
ฮัลโหลครับทำอะไรไปรุ่น
โอ้เมื่อกี้ผมกำลังสุ่มปืนใหม่อยู่พี่แล้วก็ผมสุ่มตัวละครใหม่ด้วยเนี่ย
อ๋อ
โคตรเท่
เฮ้ยเพิ่งเห็นตัวละครใหม่ด้วยนี่ว่า
นี่แหละผมจะเอาตัวละครใหม่ไปจีบสาวในโซนด้วยเดี๋ยวจะสุ่มโซนไป
อืมจีบสาวเอ้ยพูดถึงจีบสาวเออพี่จะเล่าให้ฟังว่าพอดีพี่ไปเปิดไอ้นี่ใหม่นะเปิดแคนใหม่สาขาหญิงล้วน
เฮ้ยใช่เหรอเออเห็นพี่เคยเล่าให้ฟังว่าจะเปิดแคนสาขาผู้หญิง
ใช่
เอ้ยดีเลยแล้วมีคนเข้าแคนแล้วเหรอ
เฮ้ยมีแล้วสาวๆจำเยอะเลยเนี่ย
สาวแจมแจมเอ้ยโอเคถ้างั้นผมไม่ไปโซนละเดี๋ยวผมไปจีบสาวในแคนพี่หนุ่ยดีกว่าแล้วตอนนี้มีคนออนอยู่ป่ะพี่สาวๆ
ไอ้ เฮ้ยจะดีเหรอ
เอ้ยดีดีผมจะได้ไม่ต้องไปหาในโซนไงไม่ต้องเหนื่อยด้วยเออ
อ๋อได้พี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วสอบน้องพี่ให้ได้เสมอ
นี่ขอคนน่ารักน่ารักได้ไหม
เอาตุนจะเอาเธอไปแบบไหนแบบว่าแบบลูกครึ่งเบิ่มเบิ่ม
เอ้ยเบิ่มเบิ่มเอ้ยได้เลยได้เลย
แบบเบิ่มเบิ่มแน่นๆหุ่นจำๆนี้ใช่ไหม
โอเคนั่นแหละสเปคเลยน่ะ
น่ารัก
ผมบอกเลยว่าชอบเลย
ที่บอกเลยว่าคนน้องคนนี้นี่ import มาจากเมืองนอก
เฮ้ยเมืองนอกด้วย
มาเมืองนอกเลย
ลูกครึ่งเหรอ
ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่ง
เอ้ยได้เลย
อ่านี่เลยอ่า on อยู่เนี่ยพอดีเลย
เอาเชิญมาพี่
อ่ะพี่กดชวนมาเลยไหม
โอเคครับเชิญมาได้เลยเชิญมาเลย เอ้ยพี่หนุ่ยมาแล้วมาแล้วกดเลยกดเลยเดี๋ยวน้องออก โอเคเอ้ยมาแล้ว <laughs> งานไวไม่มีดีเลย์บอกเลยว่าเรื่องจีบสาวนี่พี่ไข่ตุ๋นถนัดมากเลยนะฮะ เฮ้ยนี่ไง พี่หนุ่ย
ครับผม
แล้ว
นี่นี่นี่
น้องเขาชื่ออะไรอะพี่คนนี้
น้องขอชื่อน้องยูริครับผม
ยูริ
เด็กใหม่
น้องยูริ
ใช่
น้องเป็นคนญี่ปุ่นนะพี่ชื่อเหมือนคนญี่ปุ่นเลยชื่อยูริยูริอะไรเนี่ย
อืมน้องเป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่งซะด้วย
ใช่
ว้าว <laughs> ได้ข่าวว่าแคนพี่หนุ่ยนี่คัดแต่แบบสาวสวยๆน่ารักน่ารักใช่ไหม
โอ้จำแจมเบิ่มเบิ่มคลื่อคลื่อบอกเลย
โอ้โหผมอยากอยู่แคนนั้นมากเลยเนี่ยเอ้ยน้องยูริมานี่หน่อยเร็วมานี่เร็ว มานี่หน่อยเร็วมาคุยกันหน่อยเร็ว
เอาน้องเขาไม่ยอม
อะ
ตุนน้องเขาไม่เปิดไมค์ใส่น้องเขาเขินว่ะ
เออใช่พี่ยังไม่ได้ยินเสียงน้องเขาเลยทำไมน้องเขาไม่เปิดไมค์อะ
น้องเขานะเขาลองงงอยู่เปล่าว่าตุนมาทำอะไรชวนเขามาทำไมอะไรอย่างงี้ <laughs> พี่ไปชวนเขามา
อ๋อเฮ้ยผมว่าเขายังไม่สนิทกับผมเท่าไหร่เขาเลยไม่กล้าเปิดไมค์เว้ยเดี๋ยวผมตีสนิท ยูริจ๋า น้องยูริจ๋า เป็นไงพี่
อื้อหือต่อใหญ่ต่อใหญ่
สวัสดีค่ะเฮ้ย ไม่เปิดไมค์
อืม
ทำไมยูริไม่ยอมเปิดไมค์คุยกับพี่ไข่ตุ๋นเลย น้องยูริรู้จักพี่ไหม
ไอ้ตุนน้องน้องเขาเป็นคนญี่ปุ่นเราต้องพูดภาษาญี่ปุ่นเขาเปล่าแบบอะไรนะอิรัชชัยมาเซอะไรอย่าง
อะไรอ่ะ เดี๋ยวไม่ใช่พี่ อันนั้นมันหมายความว่าอะไรนะ
อิรัชชัยมาเซ
ยินดีต้อนรับ
<laughs>
<laughs> ตามร้านอาหารเขาพูดกันอ่ะเออ น้องยูริครับอิไตคิมูจิ
เดี๋ยวตูนไม่ใช่เว้ย <laughs> หนักกว่าเดิมอีก
อ๋อ อ๋อโทษโทษ
ไม่ใช่
แล้วน้องเขาจะกล้าคุยกับเราปะเนี่ย
เออ เหมือนคนโรคจิตไงพวกเรา
สรุปน้องยูริรู้จักพี่ปะเนี่ยฮัลโหลค่ะ เดี๋ยวนะ ค่ะนี่หมายความว่าไง
ค่ะ ค่ะนี่คือรู้จัก
เออ
ค่ะนี่คือรู้จักหรือไม่รู้จักนะ
นั่นดิพี่แล้วแบบน้องเขาไม่พูดนี่พี่คัดเข้ามาในแคนได้ไงเนี่ยฮะ
เอ้าก็ตอนสัมภาษณ์น้องเขาก็เปิดไมค์พูดปกติอะแต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมตอน
นั่นดิ
ไม่รู้จักค่ะโอเค
ถั่วเอ้ยเขาไม่รู้จักพี่ไข่ตุ๋นไม่มี YouTube ใช่ไหมเนี่ย
จะบอกว่าก็ตอนเทคเข้ามาก็คุยเปิดไมค์คุยปกตินะ
เอ้าแล้วทำไมเขาไม่คุยกับผมเขากลัวผมหรือเปล่าว่าแต่น้องยูริมีแฟนยังครับฮัลโหล ตอบพี่หน่อย
น้องโสดน้องโสดพี่ส่องเฟซได้หมดแล้ว
โสดอ่ะพี่เฮ้ยมีเฟซด้วยเหรอ
โสดโสดอ้าวพี่ส่องหมดอะบอกเลย
เฮ้ยผมขอ warp ด้วยดิผมอยากได้ warp น้องอ่ะ
อ่าได้ได้
โอเคพี่
ไม่ต้องห่วง
ยูริครับคือพี่จะบอกว่า พี่จอยเขาเลิกกับพี่ไข่ตุ๋นไปแล้วอ่ะ คือพี่ก็เลยอยากแต่งงานกับคู่ใหม่อ่ะมาเป็นคู่พี่ได้ไหม
อืม พอเลิกปุ๊บก็หาใหม่ปั๊บแหม่สมแล้วที่เป็นไข่ตุ๋น
เอ้ยพี่อย่าพูดอย่างนี้ดิโอ้โหบ้าบอจริงเชียว
สุดยอด
จริงเหรอคะเอ้ยใช่ครับใช่ครับคือตอนเนี้ยพี่โสดนะครับแล้วพี่ก็อยากแต่งงานกับน้องยูริอ่ะตอนนี้
อืม
<laughs> เผื่อว่าเราจะได้ทำคลิปด้วยกันในอนาคตไง
เออ
ได้ไหมได้ไหม
น้องๆก็ดูเอาครับพี่ไข่ตุ๋นต้อเก่งขนาดไหนก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับ
โอ้โหพี่อย่าไปพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวน้องๆเขาก็เชื่อเอ้ยนี่ดูนี่พี่มีอันนี้ด้วยนี่มังกรเป็นไงเท่หรือเปล่า ชึบ
ทำไม
นี่เป็นไงจับไหล่ไปทีนึง
ไข่ตุ๋นก็บอกน้องไปเลยสนใจมาดูมังกรที่ห้องพี่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มังกรอันนี้นี่
<laughs>
นี่อันนี้ก็มังกรเหมือนกันเป็นไง แล้วดูหน้าพี่ด้วยพี่คือพี่เสกโลโซ
พี่เตะไคโล
<laughs> แล้วน้องไม่เปิดไมค์สักที โอ้ผมเซ็งแล้วนะเนี่ย น้องเขินแน่เลย
น่าจะเขินแหละดูทรงเก็บทรงอยู่เก็บทรงอยู่อายค่ะนี่
อายค่ะเอ้ย เอ้ยผมบอกเลยว่าผมชอบมากผู้หญิงขี้อายเนี่ยนี่พี่มีนี่ด้วยนะ
อื้อหือ
นี่
อืม อื้อหือ
อ้อ
อื้อหือ
แอคสาวไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะ <laughs> อุ้ย
จริง
อุ้ยน้องให้หัวใจเลยอ่ะพี่
อื้อหือจริงจังเลยตุนโห
<laughs> จริงจังดิพี่คือแบบจอยอ่ะเขาทิ้งพี่ไปนานแล้วเขามีคนใหม่ที่ญี่ปุ่น
อืม
พี่เสียใจมากๆเลยชีวิตผมมันเศร้า
เออ
ทำไมต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
มันเพ้ออะไรของเรานะ
<laughs> ก็ว่าไปแล้วน้องยูริก็จะเป็นคนที่มาดามหัวใจพี่ไข่ตุ๋นไงเออ
โอ้โห ขออนุญาต
<laughs> โอ้พี่
ไปละ
ก็เกินไปพี่ <laughs> น้องยูริเปิดไมค์ได้ไหมคือพี่อยากได้ยินเสียงน้องยูริอ่ะมันจะต้องแบบน่ารักมากๆแน่เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมมัน คุ้นๆหรือว่าผมคิดไปเอง
สวัสดีค่ะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแต่ ฮัลโหลพูดดังๆกันดิไม่เสียงเบาจังอ่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
คือ
ตุน
ทำไมคุ้นๆในยูริลองเรียกพี่หนุ่ยให้พี่ฟังหน่อยดิ
ทำไมเสียงเบา
เรียกพี่หนุ่ยดิ
ลุงหน่อย
โอ้โหเสียหลักเลย
ใช่ใช่ไหม
เรียกพี่เถอะ
<laughs>
เขาใช่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ
อ้าวตุ่นจำไม่ได้หรอเสียงคุ้นๆอ่ะ
เออ
เอออะไร
เออไปเคลียร์กันเองแล้วกันพี่ไปเล่นชิงช้ากันนะไปละเจอกัน
เออ เดี๋ยว ผมว่าผมจะไปนอนแล้วเหมือนกันพี่
เอิมอะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อะไร
ไปละเจอ
อย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวพี่มานี่ก่อนพี่มาเคลียร์เลยพี่มานี่ก่อน
อะไรจะขึ้นชิงช้าอย่าไม่
อย่าเพิ่งไป
โอ้โห
จะไปไหน
อะไร น้องจอยไม่มีอะไรจริงๆไม่มี
จะไปไหน
คือมันเป็นคอนเทนต์เว้ย
จะจีบใครฮะ
ไม่ได้จะจีบใคร
ฮะ
เปล่าคือไม่ได้ไปจีบใครจริงๆคือเมื่อกี้
อืม
มันเป็นคอนเทนต์แค่แต่งตัวเป็นพี่เสกแล้วก็
จะจีบใครเมื่อกี้
ไม่มี
เห็นไม่ได้เลย
เอ้า มันเป็นคอนเทนต์
เห็นไม่ได้
แล้วมาอยู่แคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เลย อะไรคะ
ฮะเนี่ยมาอยู่แคนพี่หนุ่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
นานแล้ว
เดี๋ยวทำไมไม่บอก
ทำไมฮะ
แล้วทำไมต้องกดหย่ากับพี่ไข่ตุ๋นด้วยฮะคือที่แต่งอ่ะ
ทำไม ฮะ
ทำไมฮะ
เคลียร์ก่อนเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
โถ่เอ้ยอย่าบอกนะว่าพี่หนุ่ยก็รู้
โอ้รู้แหละแต่ไม่พูด
อืม
โอ้ทุกคน
อันนี้คือเป็นแบบนี้แบบนี้ตลอดเลยใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ผมโดนแกล้ง
อืม
มันไม่ใช่
ตุนโดนแกล้ง
โหเอ้ย คือมันเป็นคอนเทนต์เฉยๆเนี่ยคือจะมาจีบสาวเฉยๆแต่งตัวเป็นพี่เสกอะไรเงี้ย
อืม
เออจริงๆอันนี้พูดจริง
ขนาดนั้นเลย
ใช่
อืม
มันเป็นคอนเทนต์
โอ
แล้วพี่หนุ่ยก็เลยเสนอว่าเอ้ยพี่มีน้องในแคนอะไรอย่างงี้ไง
้ อืม
เออ
อืม
ก็เลยแบบตกลงว่ามันจะมาทำคลิปด้วยกันเฉยๆไม่มีอะไรจริงๆใช่ครับใช่ครับ
โหลคะ อืมอืม
ทุกคนครับมีคนเกมครับมีคนเกม
อืม
โถ่เอ้ย ก็พี่แบบพี่เชิญมาทำไมเดียวโหย
เอ้าก็เห็นอยู่เล่นปักอยู่อะ
เอ้า ทำไม
<laughs>
หืมเชื่อไม่ได้ปะ
โอเคมันเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะทุกคนตามนั้นนะครับผม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ไข่ตุ๋นจะบอกว่า
โอ้คอนเทนต์ไวจังเนาะ
พี่ไข่ตุ๋นเนี่ยมีน้องจอยคนเดียวนะฮะ
ทุย
โอ้โห
เฮ้อเฮ้อ
โถ่เอ้ย อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าเตรียมนะคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่จอยเนี่ยเขากดหย่าตัวพี่ไข่ตุ๋นไปนานแล้วนะครับผมนี่นะตรงนี้ไม่มีขึ้นนะฮะ เห็นไหมคือมันว่างเปล่าอยู่นะฮะแล้วก็ไม่มีชื่อเพื่อนน้องจอยในรายชื่อเพื่อนด้วยนี่ครับผมแล้วทำไม อยู่ดีๆถึงมาเป็นแบบนี้ได้วะเนี่ย
<laughs>
อืม
โลกโคตรกลม
ไม่โกงอ่ะผมว่าเป็นเพราะพี่นี่แหละพี่วางแผนจะแกล้งผมใช่ไหมใช่ไหม
เอ้า ไม่ผิดแล้วเนี่ยโถยก็เห็นตุนบอกตุนอยากมาช่วยคัดแคนสาขาหญิงล้วนแคนพี่ที่เออนี่จัดให้เนี่ยเอาคนแรกก่อนเลยนี่
<laughs> โถเอ้ย มาถึงคนแรกก็เกมเลยไม่ได้เลยแบบเนี้ย
คัดถูกคนซะด้วยนะ
โอ้แล้วพี่หนุ่ยจะเอามาทำไมเนี่ยเห็นไหมโอ้ย
เกมเฉย
อะไรคะอืม
โอเคทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องไปก่อนแล้วนะ
อ้าวไปแล้วเหรอ
โหพี่ไม่อยู่แล้วเอาจอยมาขนาดนี้
เอ้า
สวยดิ
จบละโถยอยู่กันก่อน
เออ
อย่าเพิ่งไปกลับมาก่อน
ดี
อะไรว่าไง
กลับมา add เพื่อนก่อน
แอดเพื่อน
ขอแต่งงานเหมือนเดิมน่ะ
<laughs> โอเค
<laughs>
ได้โถเอ้ย
อืม
ฮัลโหลตอนนี้กำลังจะส่งคำขอไปแล้วนะ เดี๋ยว
อืม
ชื่ออยู่ไหนวะเนี่ย
โอเคค่ะ ไปเลย
อ๋อส่งคำขอไปเลยนะ
<laughs>
ต้องการส่งคำขอให้ยูริ F1N อ่ะกดยืนยันไปเลย <laughs> โอ้จอยเอ้ย เรียบร้อยตอนนี้ส่งเสร็จแล้วไม่รู้จะกดหย่าทำไมก็ไม่รู้โหเอ้ย
เอา
จริงๆเลย
ก็ทำให้โมโหทำไมเรา
เอ้า
อืม
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปนอนเลยครับสวัสดีครับ
ไปไวไว
ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเกมอีก
กลัวเกมอีก
ไปแล้วนะจอยไปแล้ว
บายบายค่ะ
บ๊ายบาย
รวย
สงสัยจะกลัวความลับหลุดอีกวะเนี่ย
Baby shorty where are you want to go You in my mind yes sir you need to know I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน